มีสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นบนโลกจำนวนมาก
ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
แม่น้ำหลายสายกำลังจะแห้งซึ่งชั่วชีวิตผมไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้
ที่นี่เคยเป็นป่าแต่ป่าใกล้จะหมดแล้ว
มันกำลังจะกลายเป็นดินแดนที่เราไม่เคยรู้จัก
โลกของเรามาถึงทางแยกแล้ว ภาวะโลกร้อนไม่ได้อยู่เหนือการควบคุม แต่อีกไม่นานมันจะอยู่เหนือการควบคุม สัญญาณเตือนต่างๆล้วนอยู่รอบตัวเรา นี่คือปัญหาของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ เราจะทำอย่างไรกับภาวะโลกร้อน โลกจะเป็นอย่างไรถ้าพวกเราเมินเฉย อุณหภูมิกำลังสูงขึ้นแต่ละองศาล้วนน่าเป็นห่วง แค่หนึ่งองศารู้ว่า
ร้อนกว่าหนึ่งองศา
เพิ่มขึ้นสององศา
ความดันประมาณสามองศา
ร้อนสามถึงสี่องศา
คุณเริ่มดูที่สี่องศา
สามองศาสี่องศาห้าองศา
แทบไม่เคยคิดว่าจะถึงหกองศาเลย ลองนึกถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากภาวะโลกร้อนยังเพิ่มสูงขึ้น พายุที่รุนแรงลูกต่อไปจะพัดโจมตีที่ไหน คลื่นความร้อนที่แผดเผาจะเกิดขึ้นที่ไหน ภัยพิบัติครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นที่ใด ตราบใดที่โลกยังร้อนเพิ่มขึ้นทีละองศาแบบนี้ การถกเถียงจบลงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกลงความเห็นว่าขณะนี้พวกเราอาศัยอยู่บนโลก ใบที่มีอุณหภูมิร้อนกว่าเดิมเกือบหนึ่งองศาเซลเซียส กองเรือรบใหญ่รับหน้าที่ในการแกะรอยสัญญาณชีพของโลก เรือหลายพันลำในท้องทะเล สถานีควบคุมหลายแสนสถานีบนชายฝั่ง ดาวเทียมตรวจติดตามหลายดวงทางภาคพื้นอากาศ นักวิทยาศาสตร์ป้อนข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดเพื่อคำนวณหาลู่ทางอนาคตของพวกเรา คำทำนายต่างๆกำลังส่งสัญญาณเตือนภัย ภายใน สี่สิบ ปีธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยซึ่งเป็นแหล่งน้ำของผู้คนอาจจะหมดไป ภายใน ห้าสิบ ปีการละลายของแผ่นน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ จะยังคงเกิดขึ้นต่อไปไม่มีวันหยุด ประมาณสิ้นศตวรรษนี้ป่าอเมซอนซึ่งเป็นป่าที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของโลกอาจจะแห้งแล้งกลายเป็นทุ่งหญ้าสวรรณา พวกเราอยู่ใกล้ชิดภาวะโลกร้อนขึ้นหนึ่งองศามาก ถือว่าร้อนกว่าหลายพันปีที่ผ่านมา อุณหภูมิสูงขึ้นระหว่าง หนึ่งถึงสิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์ ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะสูงกว่านี้ในศตวรรษหน้า แต่ละองศาที่เพิ่มขึ้นหมายถึงอนาคตที่แตกต่าง ในบางส่วนของโลกสัญญาณบ่งบอกแรกของภาวะโลกร้อนอาจจะมาในรูปแบบของความรุนแรงจากการใช้กำลัง ในออสเตรเลียไฟไหม้ป่าก็คือการปรับสมดุลตามธรรมชาติโดยเฉพาะถ้าแห้งแล้งนานติดต่อกันหลายปี การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอาจผลักดันให้สถานการณ์ที่แย่ กลับเลวร้ายยิ่งขึ้น ชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียถือเป็นจุดไวไฟจุดหนึ่ง ในฤดูหนาวปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ได้เกิดไฟไหม้รอบซิดนีย์มากกว่า เก้าร้อย จุด ชาวออสเตรเลียเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า Black Christmas หลังจากแห้งแล้งมานานนับทศวรรษ ปัจจุบันอันตรายกำลังเพิ่มขึ้น
ปีนี้ไฟไหม้รุนแรงหลายครั้งในวิกตอเรียพวกเราได้ต่อสู้กับไฟป่ามาหลายเดือนมากๆจนไม่ค่อยกลัวแล้วส่วนป่าไม้ก็ยิ่งแห้งแล้งมากขึ้นได้เกิดไฟไหม้ขึ้นในหลายพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ถ้าไฟไหม้รุนแรงและสูงขึ้นไปถึงยอดไม้เมื่อไหร่จะใช้น้ำมากแค่ไหนก็ไม่พอดับไฟแน่นอนเลยแหละครับ ผมว่างั้นนะ
อืมใช่แล้วใช่
ข้อมูลปัจจุบันแสดงให้เห็นค่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกว่าสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาฟาเรนไฮต์แล้ว ตามที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์วิกตอเรียรัฐที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอันดับสองของออสเตรเลียเป็นหนึ่งในที่ที่เสี่ยงกับการเกิดไฟไหม้ป่าที่รุนแรงที่สุด การเกิดไฟไหม้หลายๆครั้งนี้คือการเตือนให้รู้ว่า จะเป็นอย่างไรเมื่อสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไป เราเรียนรู้แล้วจากการที่โลกร้อนขึ้นน้อยกว่าหนึ่งองศาเพียงแค่นี้ก็พอที่จะเปลี่ยนออสเตรเลียซึ่งเป็นทวีปที่แห้งแล้งที่สุดของโลกอยู่แล้วให้กลายเป็นดินแดนที่ขาดแคลนน้ำจากที่เคยประสบกับภาวะแห้งแล้งสุดๆมานานนับพันปีมาแล้วนะครับ ความแห้งแล้งทำให้ไฟไหม้ลามจากป่าเข้ามาสู่สนามหญ้าหน้าบ้านหลายพันหลังของชาวออสเตรเลีย
โอเคเกิดอะไรขึ้น
รายงานอากาศบอกแค่เรื่องรอดหรือตาย เกิดไฟไหม้ป่าห่างไปห้ากิโลครับ
เราแค่อยากรู้ว่าต้องทำยังไงเท่านั้นเอง
อ๋อ
ลมเปลี่ยนทิศเมื่อไหร่พวกเขาต้องรีบออกมา
รถดับเพลิงมาแล้ว ฉันต้องพาลูกๆออกไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านแล้วกัน กลุ้มจังเลยอ่ะร็อบไม่ยอมทิ้งบ้านไปอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงอะทำไงดีล่ะ
ทางเลือกของเพื่อนบ้านบางคนในซิดนีย์น่ากลัว
จ้าจ้ารู้แล้วได้ได้
อยู่ที่บ้านเพื่อดับไฟหรือออกไปจากบ้านด้วยความหวังว่ามันจะยังอยู่เมื่อกลับมา
อ่างั้นเดี๋ยวฉันโทรกลับไปนะวุ่นวุ่นอยู่อะโอเคแล้วเจอกัน บ้านก็คือบ้านอะต้องเสียก็เสียไปแต่ถ้าเสียคนที่รักเนี่ยมันเป็นบ้านหลังแรกของเราที่เราเพิ่งซื้อเขาก็เลยทำทุกอย่างเพื่อปกป้องมันเอาไว้
ภรรยาผมทิ้งของที่สำคัญที่สุดไว้ขึ้นอยู่กับคุณผมแล้วว่าจะปกป้องมันไว้ได้ไหมตอนที่เธอกลับมา
อ่ะลาก่อนนะจ๊ะไปก่อนนะ
โชคดีนะโชคดีนะโชคดีนะจ๊ะแล้วค่อยพบกันนะจ๊ะ
ค่ะค่ะค่ะแล้วเจอกัน
จ้าจ้าจ้าแล้วค่อยเจอกันไม่ต้องห่วงนะ
ค่ะ ระวังนะระวังหน่อยนะ
ไฟไหม้ป่าก็ว่าแย่แล้ว นักวิทยาศาสตร์สภาพภูมิอากาศทำนายว่าในอีกสามทศวรรษหน้าจะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ และยังจะไม่จบเพียงแค่นั้น ภาวะโลกร้อนไม่ได้หมายถึงอุณหภูมิเฉลี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆมันคือการเปลี่ยนระบบการทำงานของโลกอย่างสิ้นเชิงนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นที่หนึ่งแห้งแล้งอีกที่หนึ่งน้ำท่วมหรือว่าพบทั้งความแห้งแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่เดียวกันนะครับ มาร์ค ไลนัสผู้เขียน National Geographic ใช้เวลาหลายปีในการรวบรวมข้อมูลจากแบบจำลองสภาพอากาศเพื่อต้องการรู้ว่าแต่ละองศาของความร้อนจะคุกคามโลกอย่างไร ยากมากๆที่จะทำให้ผู้คนมองเห็นภาพผลกระทบในอนาคตของภาวะโลกร้อนผมเลยอยากจะลองพยายามทำเพื่อช่วยให้ผู้คนได้เห็นภาพจริงเพราะมันไม่ใช่แค่รู้ว่าการปล่อยควันเสียจากรถของคุณจะทำให้ธารน้ำแข็งบนเทือกเขาหิมาลัยละลายในอีกห้าสิบปีข้างหน้านี้นะครับคิดดูสิครับ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนประมาณการว่าอุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงขึ้นถึง หก องศาเซลเซียสหรือเกือบ สิบเอ็ด องศาฟาเรนไฮต์ อนาคตไม่ได้ถูกวางไว้อยู่กับที่ในอีกกว่าร้อยปีข้างหน้า แม้อุณหภูมิของโลกเปลี่ยนไปเล็กน้อยแค่ หก องศา ยังทำให้เกิดผลกระทบที่รุนแรง การเพิ่มของอุณหภูมิ หก องศาของวันนี้ไปสู่วันพรุ่งนี้เราอาจคิดแค่ว่าเป็นความผันผวนของอากาศธรรมดาถ้าพรุ่งนี้ร้อนกว่า หก องศาผมก็แค่ใส่กางเกงขาสั้น หก องศาในความหมายของค่าเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของโลก เช่นเย็นกว่า หก องศาคือความแตกต่างระหว่างปัจจุบันกับยุคน้ำแข็งยุคสุดท้ายเมื่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปีก่อน ตอนที่แผ่นน้ำแข็งยังปกคลุมอยู่แค่ริมขอบของออฟฟอร์ดและความหนาของน้ำแข็งแต่ละที่จะมากกว่าหนึ่งไมล์ ความเย็นแค่ หก องศาสามารถเปลี่ยนโลกให้กลับไปสู่ยุคน้ำแข็งได้ คิดดูสิถ้าร้อนขึ้น หก องศาจะเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงจะเกิดเร็วที่สุดเหนือชั้นบรรยากาศโลก ชั้นบรรยากาศคือการชนระหว่างพื้นผิวโลกและอวกาศนอกโลก ซึ่งประกอบด้วยก๊าซเรือนกระจก ไอน้ำ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ และโอโซน พวกมันจะเป็นเหมือนหลังคาทรงกลมที่คลุมโลกไว้ คอยเก็บกักพลังงานจากดวงอาทิตย์ เพื่อรักษาอุณหภูมิให้สิ่งมีชีวิตได้ดำรงอยู่ ขณะที่ปริมาณก๊าซนี้เพิ่มขึ้น พวกมันจะดักจับความร้อนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศทั่วโลก สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกพุ่งพรวดขึ้น พร้อมกับการค้นพบวิธีใช้พลังงานที่มากยิ่งยิ่งขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์คือราคาที่แอบ